ชีวิตต้องมีเดินทางออกไปค้นหาคำตอบ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจอกับสิ่งสวยงาม บางครั้งที่เจอปัญหาก็ทำให้ได้รู้ว่า บางครั้งมีมากเกินไป บางครั้งมีน้อยเกินไปก้าวอย่างพอเพียง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข เพียงพอนั้นที่ตั้งใจ จุดหมายชีวิตที่ฝันไว้ จะมั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ก้าวอย่างพอเพียงวันนี้ ผมและทีมงาน พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เราจะมาดูการบริหารจัดการพื้นที่อันจำกัด ในการปลูกมะนาว และการทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ ของคุณสมานมาจันทึก เกษตรกรตัวอย่าง เจ้าของสวนจิปาถะกันครับ
และก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในสวนจิปาถะนะครับเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนจิปาถะกันก่อนครับคุณสมานมาจันทึกครับผมสวัสดีครับคุณสมานครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงต้องสอบถามก่อนก็แล้วกันครับที่มาของคำว่าสวนจิปาถะครับทำไมถึงตั้งชื่อว่าสวนจิปาถะครับ
คือจิปาถะก็ คือในสวนจะปลูกหลายอย่าง ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เหมือนว่าจิปาถะ หรือภาษาอีสานว่าสัมมปี
อ๋อ ครับผม
คือมีหลากหลายหลายบทบาทหลายกิจกรรมครับ
อ๋อ ครับหลากหลายกิจกรรมที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ จะมีมะนาว มะนาวเป็นหลัก
อืมครับ
มีหลากสายพันธุ์มีตระกูลแป้นเป็นหลักมีแป้นลำไพนี่เป็นพระเอก
ครับผม
น้ำหอมเปรี้ยวเปลือกบางไม่ขม แป้นพิจิตร ผลโดกติดผลง่ายแป้นโดกพิเศษแป้นเพชร ทูลเกล้าไร้เมล็ดตาฮิติ ล่าสุดเนี่ยเอามาจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์แป้นเมืองแปะ ของอาจารย์ภูมิสิทธิ์ชนะทะเลครับ
อ๋อที่มีต้นใหญ่ๆและลูกดกๆใช่ไหมครับผม
ครับ โดยมาจากการกลายพันธุ์มาครับตอนนี้กำลังดังมากอยู่ที่บุรีรัมย์
อ๋อ ที่สวนเราก็กำลังจะเริ่มปลูกแล้วตอนนี้
แล้ว ก็มีครับกำลังขยายครับตอนนี้สั่งมะนาว finger lime มะนาวนิ้วมือ กับประมาณอาทิตย์หน้าคงจะได้มาของออสเตรเลียครับ
อ๋อ ครับผม ครับนอกจากนั้นเห็นว่ามีปลูกพืชอื่นๆแซมด้วยครับมีอะไรบ้าง
ครับก็หลากหลายครับพวกพริกกะเหรี่ยงพวกของกินของใช้มี
ครับ
ไผ่กิมซุงมีทุเรียนเทศมี
โอ้โฮ
มะกอกอินโด
ครับ
ลูกละครึ่งกิโลตอนนี้เรามีก็มีมะรุมอินเดียครับตอนนี้เอามาของแปลกแล้วก็มะละกอเตี้ยกลางดง
ครับ
มีการเลี้ยงปลา
ครับ
หมอเทศตอนนี้ก็จับได้แล้วปลาเขียวมรกตเลี้ยงในบ่อซีเมนต์แล้วก็มีไก่ดำภูพาน
ครับ
ก็มีเป็ด
อ๋อ
อันนี้อย่างละนิดละน้อยแล้วก็มีไก่ลูกผสม
ครับ
สามสายเลือดผสมเบตงนิดหน่อยก็มี50ตัวตอนนี้ก็ขายออกไปแล้ว30ตัวละ 2โล3โลครับ
โอ้โฮ ครับ
ก็ ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์พวกกิ่งพันธุ์มะนาวแล้วก็ พันธุ์ไม้ต่างๆครับ ที่มีในสวนเราขยาย
ครับ
คติคือ เรียนให้รู้สู้ให้ได้ขายให้เป็น
อืม
ที่ผม แนะนำเกษตรกรที่มาชมสวนผมครับ
3อย่างนี้ใช่ไหมครับผมมีคนมาศึกษาดูงานเยอะไหมครับ
ครับ เยอะครับ แทบจะทุกวันครับ
อ๋อ
จะซื้อไม่ซื้อมาดูสวนจะพาแนะนำชมสวนอธิบายตั้งแต่การเตรียมดินโรคแมลงทุกอย่าง
อืม
การผลิตสารชีวภาพใช้ในสวนพวกเราใช้ชีวภาพอย่างเดียว
ครับผมก่อนหน้านี้คุณสมานทำอะไรมาก่อนครับทำไมถึงได้มาปลูกพืชหลายอย่างผสมผสานกันแบบนี้ในพื้นที่ครับ
ครับผม ก็ ผม ปี56เนี่ยเป็นเกษตรตำบลดีเด่นปี57เนี่ยไปเข้า โรงเรียนเกษตรอำเภอหรือนสกรุ่นหนึ่ง
ครับ
จบมาได้5เดือนก็ อีก5ปีเกษียณผมลาออก
อ๋อ
คืออยากมาทำเต็มที่ชอบทางนี้
ครับ
นะครับว่าอยากจะให้เกษตรกรเห็นว่าพื้นที่ งานครึ่งเนี่ย เราสามารถอยู่ได้นอกจากเงินบำนาญเรา 22,000 ที่ได้
อ๋อ
ผมทำให้เห็นว่า1ปี2เดือนที่ลาออกมานะครับ สามารถว่าทำได้รายได้เดือนหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่า 10,000 ถึง 20,000
ประมาณ โอ้โฮ
เฉพาะต้นไม้สวนเล็กๆนะครับ
ครับผม
ก็ต่อยอดโดยการ ขายก๋วยจั๊บน้ำข้นเครื่องในหมูตุ๋นของแม่บ้านด้วย
อ๋อมีร้านอาหารด้วยครับผม
อาหารตามสั่งครับ ตัวนี้ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งว่าลูกค้ามาทานอาหาร
ครับ
แล้วก็มาเห็นต้นไม้ซื้อต้นไม้กลับด้วย
อ๋อ2อย่างได้เลย
บางคนมาได้ บอกโอ้โชคดีจังเลย
ครับ
มาเห็นต้นไม้ได้ความรู้อีก
ครับ
แล้วก็วนเวียนกลับมาหาเรากลายเป็นขาประจำ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวให้คุณสมานเดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในสวนนะครับเห็นบอกว่าวันนี้
ครับผม ครับผม ครับครับยินดีครับ
มีน้องๆนักเรียนมาศึกษาดูงานด้วย
ครับจาก โรงเรียนโนนสวรรค์อำเภอน้ำขุ่นครับโดยผอ.มานิตนำนักเรียนมาเรียนรู้ตั้งแต่เช้าครับเรื่องอาหารครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสวรรค์ อำเภอหนองขุ่นนะครับท่านผอ.มานิตและนักเรียน ระดับชั้นป .4 ป .5 นะครับที่มา เยี่ยมเยียนสวนจิปาถะเพื่อมาเรียนรู้เนาะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฟังสบายๆวันนี้อาจารย์สมานหรือจะเรียกพ่อใหญ่เกษตรหมานก็ได้ นะครับ จะบอกว่าสวนจิปาถะเนี่ย ที่สวนก็บอกอยู่แล้วว่ามี จิปาถะมีทุกอย่าง แทบจะทุกอย่าง สำหรับพืชหรือกิจกรรมการเกษตรเอามารวมไว้ในสวนเล็กๆเนาะ บ้านเฮาเอิ้น ซัมมะปี ปลูกหลากหลายนะครับ หลังจากที่พ่อใหญ่เกษตรหมานลาออกจากเกษตร ทำงานอยู่สำนักงานเกษตรอำเภอเดชเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามสวนจิปาถะใกล้ๆเนี่ย ลาออกมาได้ปี2 เดือนแล้ว ก็มาเป็นเกษตรกรจากเกษตรตำบลมาเป็นเกษตรกร นะครับ มาปลูกต้นไม้ขายก๋วยจั๊บ เลี้ยงตัวเองได้ รายได้แต่ละเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่น สำหรับต้นไม้ เราลงทุนไม่มากเพราะเราปลูกเอง ขยายพันธุ์เอง ถึงบอกนักเรียนว่าเรียนให้รู้ สู้ให้ได้ขายให้เป็น เรียนให้รู้คืออะไร ให้รู้ว่า เราจะปลูกอะไร พันธุ์อะไรเตรียมดินอย่างไร ศัตรูของ พืชหรือสัตว์ที่เราเลี้ยงมีอะไรมั่ง ตลาดเขาชอบแบบไหนพอเรารู้ปั๊บ เราก็ทำเหรอเราสู้ให้ได้ต้องเป็นคนขยันมันศึกษาทำไป ขายให้เป็นปลูกมาขายไม่ได้ก็ไปไม่รอดต้องขายเป็นด้วย นะที่สวนจิปาถะเนี่ยเราตอนกิ่ง เราทาบกิ่ง พริกกะเหรี่ยง แล้วก็เพาะเมล็ดเป็นถุงมะเขือหยกภูพานลูกละกิโลแล้วก็เพาะขายต้นละ15 บาทเพราะบ้านเราไม่ค่อยมี อันนี้มีแต่ของแปลกๆนะครับ กิ่งตอน ขายไปมากๆหน้าฝนคนปลูกเยอะ เราก็เอาลงกระถาง เลี้ยงเป็นปีหรือเป็น 4-5 เดือนออกลูกคากระถาง บางคนอยู่บ้านจัดสรรหรือบริเวณบ้านแคบๆอยากเอาไปปลูกในกระถางในท่อเพื่อเอาไว้กิน ในครัวเรือนอย่างเช่นมะนาวหรืออะไร เราก็ขายไปเลยต้นละ300 บาทต้นละ500 บาทไปถึงปั๊บ ปลูกปั๊บเก็บกินได้เลย นี่ เขาก็กล้าซื้อเพราะปลูกแล้วเปอร์เซ็นต์รอดมีมากนะครับ เพราะลูกค้าเรามีหลายระดับ นะครับ ทีนี้การประชาสัมพันธ์สวน เราก็มีการลงเฟซบุ๊ก ไปออกงานเข้าเครือข่ายเกษตร สื่อสร้างสุขของอาจารย์สุชัยก็ไปขายที่ตึกสุนี เขาก็รู้จักมานะครับ ก็มี การทำอะไรต่างๆมันต้องมีเครือข่าย ที่นี่มีเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ไส้เดือนนี่เดี๋ยวนี้เขาสั่งจาก กันทะลัก เลี้ยงไส้เดือนด้วยกันเป็นเครือข่ายของอาจารย์สำรองซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญเหมือนกัน แล้วก็ ของคุณสมหวัง อันนี้เป็นคนชัยนาทมาได้แม่บ้านอยู่แถวอำเภอเดชอุดมก็เลี้ยงไส้เดือนเหมือนกัน ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใครมีอะไรดีมาแลกเปลี่ยนกัน ใคร แก้ปัญหาเรื่องโรคแคนเกอร์มาดาวได้ก็มาแลกเปลี่ยนกันเลี้ยงไส้เดือนยังไงให้มันขยายพันธุ์ได้เร็วก็มาเปลี่ยนองค์ความรู้กัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ถ้าเราอยู่คนเดียว มันจะอยู่ในวงแคบการพัฒนามันจะช้า อย่างสวนของเราเนี่ย การเสียบยอดมะนาวเราใช้ต้นตอส้มโอหรือต้นตอมะขวิดเราไม่ใช้พลาสติกเราใช้ เทปพันเกลียวนี่ เห็นไหม อันนี้เป็นองค์ความรู้ ฉะนั้นในวันนี้นักเรียนเรา มา ที่สวนจิปาถะก็จะให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตอนกิ่งการทาบกิ่งก่อนเนาะ จบสองอย่างนี้เดี๋ยวท่านผอ.พามาใหม่อีกอยากรู้เรื่องไส้เดือนมาอีกครับ สำหรับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ครั้งต่อไปค่อยมากันเอาอีกนะ ขอบคุณมาก
อย่างที่เราได้ทราบไปแล้วนะครับว่าในสวนจิปาถะแห่งนี้นะครับหลักของพืชที่ปลูกก็คือเรื่องของมะนาวครับคราวนี้มาถามคุณสมานว่าเอ๊ะทำไมถึงได้เลือกมาปลูกมะนาวเป็นหลักล่ะครับผมคุณสมานครับ
ครับ ในช่วง 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ก็ในช่วงน้ำมะนาวแพง
ครับ
นะครับ ก็หามะนาวรู้สึกว่าจะแพง แล้วทีนี้มะนาว ที่ อยู่ในตลาดก็เป็นพันธุ์ซึ่งผมไม่ค่อยจะชอบอะไรไม่ค่อยหอม พอดีผมก็เลยไปได้แป้นลำไพมาจาก วิทยาลัยเกษตร
ครับ
อุบลน้องเกษตรหนองขอนเรานะครับ
ครับ
ก็ได้มาประมาณ20ต้นก็มาปลูก ระยะแรกก็ยังศึกษา ยังไม่ลงตัวเพราะ แป้นลำไพจะมีโรคแมลงเยอะเพราะความหอม ผีเสื้อแล้วก็หนอนชอนใบจะเยอะ
ครับ
ช่วงหลังมาเราก็ได้องค์ความรู้มาเกี่ยวกับการคุมยอดระยะแตกใบอ่อน เราคุมได้ผ่านวิกฤตในเรื่องหนอนชอนใบไปได้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโรคแคงเกอร์นะครับ แล้วเราก็เริ่มเอาพันธุ์อื่นๆมา เสริมมีแป้นพิจิตรแป้น เพชรแป้นดกพิเศษทายฮิติทูลเกล้านะครับ แล้วในเรื่อง การขยายพันธุ์นอกจากการตอนแล้ว
ครับ
เราใช้วิธีเสียบยอด
อืม
เพราะจะมีรากแก้วใช้ต้นตอส้มโอแล้วก็มะขวิด นะครับโดยการ อาจจะซื้อต้นตอมาแล้วก็มาเลี้ยงต่ออีกทีหนึ่งเท่าหลอดกาแฟพอเสียบยอดได้แล้วก็เสียบ
ครับ
สวนจิปาถะเราได้องค์ความรู้มา ผมได้ ไปคุยกับอาจารย์ภูมิสิทธิ์เจ้าของสวนมะนาว ที่อยู่อำเภอกระสังนะครับว่า ใช้เทปพันเกลียว
อ๋อ
ท่อ PVC เรา
ครับ
จะบางแล้วก็เหนียว เอามาพันเวลาเราเสียบยอด มันจะดีกว่าพลาสติก
ครับ
เพราะ เทปพันเกลียวจะเหนียวแล้วก็กระชับ มันจะนิ่มแล้วมันก็จะกระชับรัด ได้แน่นกว่า
ครับ
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปปลูกเราไม่ต้องแกะออกไม่ต้องกรีดออก
มันจะละลายเองเหรอครับ
พอไปถูกแดดถูกฝน มันจะค่อยๆละลายออก
อ๋อ
แผลก็จะสนิทดี
ครับ
อันนี้ดีมากลองมาแล้วก็ใช้มาประจำ
ครับแต่ถ้าเราใช้พลาสติกมันก็จะไม่ย่อยสลายไปตามธรรมชาติได้
ครับที่สวนของเรา ใช่ครับบางคนลืมไปเลยว่าไม่ได้กรีดออก <laughs> รัดอยู่ในดิน
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยากให้ หลายๆท่านเอาไปใช้ได้ครับ
อ๋อตอนนี้มะนาวในสวนของเราเนี่ยนะครับมีกี่สายพันธุ์มีปลูกแบ่งปลูกยังไงบ้างครับผม
โอ้ คือสวนเราเนี่ย ก็ในพื้นที่จำกัด
ครับ
งานครึ่งเนาะก็ แป้นลำไพเนี่ยประมาณ20กว่าต้น ทูลเกล้า แป้นโดพิเศษ แป้นเพชรแป้นพวง
ครับ
ได้มาใหม่ แป้นพิจิตรนะครับแล้วก็แป้นเมืองแปะของอาจารย์ภูมิสิทธิ์นะครับ ที่ลูกโตเปลือกบางโดยเป็นพันธุ์ใหม่
ครับ
นะครับ ตอนนี้บางต้นซึ่ง เป็นต้นที่แก่มีอายุมากหลายปีก็เลยตัดแต่งกิ่งก็ใช้พันธุ์ใหม่ๆแป้นสิรินนท์มั่งอะไรมั่งมาเสียบยอด
ครับ
ต้นหนึ่งอาจจะมีหลายสายพันธุ์
อ๋อ
เราอยากได้กิ่งพอเพื่อขยายพันธุ์ต่อ ในการเอาไปเสียบยอดเสียบไปเลย
ครับ
กระจายให้เกษตรกรที่มาเป็นลูกค้ามารับซื้อไปปลูกนะครับแล้วก็ ที่สวนของเราเนี่ย เกษตรกรมาดูพันธุ์ไม้เนี่ย จะซื้อไม่ซื้อเราไม่ว่าเรา ให้ชมสวนแนะนำตั้งแต่การปลูกการเตรียมดินจนศัตรูทุกอย่างเราให้ความรู้ถือว่า ในฐานะที่เราเคยเป็นข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตรมาก็ยังเลือดเกษตรเหมือนเดิมก็ให้ความรู้ การไปให้ความรู้ ไม่มีกักให้หมด
เราก็ยังทำหน้าที่ของเราอยู่
ทำหน้าที่
ครับ
เหมือนเดิม ครับแล้วก็เกษตรกรก็หมุนเวียนมาทั้ง ในอำเภอเดชและต่างจังหวัดก็มาครับ
ครับ
แถวศรีเกษกันทลมก็มาสั่งมะนาวเป็นร้อย นะครับมาดู แถวคุณหารครับท่านนายอำเภอโนนคูนก็มา
ครับ
เยี่ยมท่านอดีตรองผู้ว่าศรีเกษ
อ๋อ
เป็นข้าราชการบำนาญก็มาหลายรอบ
ท่านก็มาดูเหมือนกันใช่ไหมครับ
ข้ามาดูชอบว่างั้น
ครับ
ครับ
ครับมีอีกปัญหาหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครที่ปลูกมะนาวเยอะๆเนี่ยจะเจอเหมือนกันก็คือมะนาวที่เราไม่สามารถที่จะเอาไปขายได้แล้วมันสุกแล้วมันหล่นลงมา
ครับ
ต่างๆนี่เราเอามีวิธีการไป ทำยังไงให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง
อ๋อ ที่มันร่วงมันหล่นนะครับหนึ่ง ลูกไหนพอมันใช้ได้ คั้นเอาน้ำมะนาว เดี๋ยวนี้กำลังมาแรงคือ เป็นน้ำมะนาว ดื่มเช้าเย็น
อ๋อแก้โรคได้หลายโรคเลย
ที่ผสมสารก็ว่าไป ครับได้หลายโรคสองเพื่อสุขภาพสอง ลูกไหนที่มีตำหนิอะไรต่างๆเราเอามาหมักครับ มาหมักเพื่อเป็นน้ำหมักฮอร์โมนผลไม้เอามาพ่นคืนใส่ต้นมะนาวและพืชชนิดอื่นได้นะครับโดยการ
อ๋อ
หมัก แล้วใช้เขาเรียกหัวซุปเปอร์จุลินทรีย์
ครับ
มีนมเปรี้ยวแป้งข้าวหมากกากน้ำตาลน้ำมะพร้าว หมักไว้ 7-10 วันแล้วก็ใช้ หมักเอามะนาวหรือพืชผักอย่างอื่นหมักลงไปนะจะไม่เหม็นกินจะหอม หอมแล้วก็เรามากรองเอามาพ่นผสมน้ำพ่น กลับมาสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมอีก ครับเป็นมิตรกับธรรมชาติไม่มีผลกระทบมีแต่ผลประโยชน์ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าที่ดินอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วก็ต้นมะนาวออกสวยขนาดนี้ก็คือเรื่องของไส้เดือนครับ
ไส้เดือนครับ
ครับ
เราก็จับเรื่องไส้เดือนมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
ไส้เดือนเราเลี้ยงมาก็ประมาณ3 ปี นะครับไส้เดือนของเราก็ African Nightcrawler ครับเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเลี้ยงในบ่อ
ครับ
กิโล700-800เดี๋ยวนี้จากบ่อ มาสู่ ต้นมะนาวที่ปลูกในท่อและปลูกลงดิน
หมายถึงว่าเราเอามาใส่เลยใช่ไหมครับผม
ตอนแรก เอาปุ๋ยขี้ไส้เดือนมาใส่เอาขี้ไส้เดือนมาไข่ไส้เดือนมากับ
ครับ
ขี้ไส้เดือน
อ๋อมันติดมาด้วย
ติดมาแล้วมาเพาะออกเวลาเราให้ปุ๋ยให้ขี้วัวให้เศษอาหารให้อะไรไปในเป็นปุ๋ยให้มะนาวก็ขยายพันธุ์พรวนดินดินร่วนมากนะครับ ไปทุกต้นมะนาวเอามือคุยดูจะเจอแต่ไส้เดือนครับอันนี้พวกไปตกเบ็ดอะไรจับขายตัวละบาท
อืม ครับ
แต่ที่เลี้ยงในบ่อนั่นในท่อกิโลละ700-800 บาทครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยวนี้ออเดอร์มาตลอด
ครับผม
เพราะว่าเรามีเครือข่ายเขาสั่งมา บางครั้งต้องขยักเอาไว้เพื่อขยายตัว ครับไม่ปล่อยหมดครับที่ครับผม
การบำรุงรักษาการดูแลเรื่องของมะนาวเนี่ยยากไหมครับผมเผื่อเกษตรกรท่านอื่นที่สนใจ
คือ ถ้าอยากรู้เรื่องมะนาวผมอยากให้มาคุยกันครับ
ครับ
หลายท่านที่เอาไปปลูกเป็น10เป็นร้อย ล้มเหลวเพราะ เรื่องเดียวคือเรื่องหนอนชอนใบหรือแคนเกอร์พวกเราจะส่วนมากจะไปรักษาปลายเหตุ
ครับ
ต้นเหตุนี่คือคุมยอดอ่อนให้ได้ไม่ให้มีโรคแมลง
อ๋อ
ตัวนี้ค่อยมาว่ากันไม่จำเป็นจะต้องใช้สารเคมีครับ
ครับ
มาคุยกับผมได้
อา
มาต้องใช้เวลาคุยกันหน่อย
เคล็ดลับมีอะไรพิเศษที่จะ
ครับไม่มีห่วงไม่มีห่วงวิชา
ช่วยแนะนำ
ใช่ครับ
นะครับ
ยินดีครับ
ครับนี่คือเรื่องของการปลูกมะนาวครับแล้วพืชอื่นๆล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ปลูกแซมในพื้นที่มีอะไรยังไง
โอ้พืชอื่นๆตอนนี้ก็ปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยครับผักจิงจูชาย
ที่มาใหม่ๆมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้สั่งมะนาว finger lime หรือมะนาวนิ้วมือ
เป็นยังไงครับ
มาจากออสเตรเลีย ลูกเหมือนนิ้วมือข้างในจะเป็นเม็ด คล้ายๆ ไข่ปลาคาเวียร์หรือเขาเรียกมะนาวคาเวียร์
ลูกเหมือนนิ้วมือเรานี่เหรอครับ
ครับลูกยาวเท่านี้ครับพอหักมามันจะเป็นเม็ดบีบออกมา
อ๋อ ครับ
จะมีสีแดงสีเขียวสีขาวแล้วแต่สายพันธุ์
โอ้โฮ
แต่ผมสั่งสีแดงมา
ครับ
ครับก็คงจะมาขยายแล้ว ข้อดีคืออากาศบ้านเรา ถูกกับมะนาวไอ้นิ้วมือ
พันธุ์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เราสามารถเอายอดไปเสียบต้นตอส้มโอต้นตอมะนาวได้นี่
อ้าวเหมือนกันได้กับเหมือนกับมะนาวบ้านเราทุกอย่างเลย
ครับนี่แหละครับ ผมจะขยาย
อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กำลังสั่งก็คือ องุ่นบราซิล
ครับเป็นยังไงครับองุ่นบราซิล
ครับ ลูกมันจะ ขึ้นออกตามโคนต้นตามกิ่ง วันแรกรสชาติเหมือนฝรั่งสุกไปวันที่สองจะเพี้ยนไปเรื่อยจนวันที่9ถึงจะเป็นรสชาติองุ่น
โอ้โฮ
อร่อยมากเขาว่าครับตอนนี้ก็สั่งอยู่ครับ
ครับผม
ก็รอคิวอยู่สั่งมาจากสัตหีบ ครับ
ครับก็คงจะได้เห็นกันในช่วงเวลาต่อไป
ครับครับจะหาแปลกๆมา
ครับผม
ครับผม
ปลูก ผสมผสานกันภายในสวนนะครับผม
ครับผสมผสานครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรื่องของพืชคงจะต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงอื่นๆบ้างนะครับเห็นบอกว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็มีปลาหมอเทศด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับครับ ครับผม
อย่างที่บอกนะครับภายในสวนจิปาถะแห่งนี้มีหลากหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพืชและก็สัตว์นะครับผมเดี๋ยวมาถามคุณสมานว่าเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับภายในพื้นที่ของเรา
ก็มีปลาครับ
ครับ
มีปลาจะเป็นปลาหมอเทศ
อืม
แล้วก็ปลาเขียวมรกตครับปลาหมอเทศจะอยู่ในบ่อนี้ประมาณ600ตัว
ครับ
นะครับใน
ทำไมถึงเป็นปลาหมอเทศครับ
ปลาหมอเทศมันเลี้ยงง่ายโตเร็วครับแล้วบ้านเราชอบบริโภค
อ๋อ ครับผม
ปลาหมอทาเกลือปิ้งนะครับ
ตัวใหญ่ๆหน่อยนี่ใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่เขาให้เขาขายตัวละ50 บาทก็มีทาเกลือปิ้งนะครับ
โอ้โฮ
ผมก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับในบ่อของเราเนี่ย3 เดือนเนี่ยจะแทบจะไม่ได้เปลี่ยนน้ำเพราะว่าเราใช้ EM
อ๋อ
ในการบำบัดน้ำนะครับแล้วก็มีปลาเขียวมรกต แล้วพื้นบ่อเราจะใช้ดิน
ครับ
ดินจอมปลวก ปูพื้น
ปูไว้ข้างล่างใช่ไหมครับ
เพราะเราต้องเลียนแบบธรรมชาติถ้าเราไม่มีดินปูพื้นนั่นจะโตช้า
ครับผม
นะครับอาหารก็ใช้หัวอาหารปลาดุกแล้วก็เสริมด้วยไส้เดือนพวกปลวกพวกอะไร
อ๋อที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยแหละใช่ไหมครับผม
ให้กินไปมั่ง ที่มีอยู่ในพื้นที่ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้หัวอาหารเพียวๆ
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
นอกนั้นก็จะมีไก่ดำภูพานนะครับแล้วก็มีเป็ดเทศ
มีปลามี ทางโน้นเป็นไก่ ครับ
เป็ดไข่ นะครับแล้วก็มีไก่สามสายเลือดไก่เนื้อลูกผสมครับอยู่ในกรงนี้อีก
ครับผม
50ตัว เดี๋ยวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ 2-3 โลต่อตัว
ครับผมเลือกพันธุ์มาเลี้ยงยังไงครับผม
ครับผม ก็ ผม คุยกับรุ่นพี่ซึ่งเขา เออร์ลี่จากเกษตรเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ที่สว่างวีระวงศ์ก็แนะนำให้เลี้ยงสามสายเลือดก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับราคาไก่
ครับ ราคาก็โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ นะครับแต่เราต้อง ในปรับเรื่องอาหารถ้าเราไปใช้หัวอาหารเต็มที่นะมันก็ ต้นทุนมันจะสูงเราต้องอาหารเสริมธรรมชาติเรา
อ๋อ
ใส่ไปด้วยครับ
ครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับอาหาร
เช่นก็เศษอาหารครับเศษอาหาร เราขายอาหารเป็นร้านอาหารแล้วเราต้องคัดเอา
อ๋อ ครับ
อาหารบางอย่างมาแล้วก็ให้เสริมให้กินจะมีปลวกมีไส้เดือนเรามีอยู่แล้วให้เสริมให้กินบ้างไก่ก็กินเหมือนกันนะครับไส้เดือน
ให้กินบ้าง อ๋อ
ครับ
ครับผมตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ครับตามธรรมชาติลำปลายข้าวมั่งผสมไป
ใช่ไหมครับ ครับ
ครับผม
ในพื้นที่เล็กๆขนาดนี้แต่ว่าปลูกพืชได้หลากหลายอย่างคุณสมานยังมีความคิดหรือว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะทำอะไรในพื้นที่นี้อีกบ้างไหมครับ
คือสำหรับพืชเนี่ย ก็คงจะ ดูแลให้เต็มที่แค่นี้นอกจากพืชตัวใหม่ที่อาจจะมาปลูกเสริมได้แต่เราจะไม่เอามาเพิ่มมาก
ครับ
จะปรับในเรื่องมะนาวอาจจะเป็นเรื่องปรับสายพันธุ์มั่ง โดยการเสียบยอดเสียบอะไรก็ว่าไปตอนนี้เรานำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
ซึ่งตัวใหม่เข้ามาอีกนะครับตอนนี้เรานำมาขยาย ก็เริ่มได้ขยายได้มากแล้วนะครับก็เริ่มมีคนมาเกษตรกรมาซื้อ เพราะว่าประโยชน์มีมากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ครับ
เพิ่มปรับปรุงดินเสริมระบบรากเรื่องระบบการ เรื่องผลผลิตจะดีมาก ตอนนี้ก็ ในโซเชียลจะ มีทั่วเลยครับขายทั่วประเทศเดี๋ยวนี้มาจากญี่ปุ่น มาแรงครับตัวนี้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับเอาละครับช่วงท้ายรายการแล้วครับคุณสมานครับมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้บ้างครับเรื่องของการทำเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่เล็กๆครับ
ครับก็ใน ยุคที่เศรษฐกิจ หรือภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับ เรื่องผลผลิตหลายๆอย่างก็มีปัญหาด้านราคาทั้งข้าวทั้งยางทั้งมันนะครับ พื้นที่ที่เราเหลืออยู่เนี่ย ของผมนี่มีไม่มากแต่พิสูจน์แล้วว่าอยู่ได้ ถ้าเรามาทำกิจกรรมหลากหลาย นะครับมีพืชหลายๆอย่างแล้วก็ขยายพันธุ์ดูแล อยู่ในวง จำกัดแล้วเอาใจใส่นี่ครับ มีทั้งพืชทั้งสัตว์ขยายพันธุ์แล้วขายได้ นะครับแล้วเรายังได้ให้ความรู้แก่ชุมชนให้เกษตรกรทั่วไปนะครับ เป็นสิ่งศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็ ใครมีปัญหาหรืออยากสนใจว่า สวนจิปาถะเนี่ยทำยังไงถึงอยู่ได้ ทำยังไงถึงลาออกจากราชการทั้งที่เหลือเวลาอีกตั้ง5 ปีครับ
ครับ
ก็มาคุยกันได้ครับแล้วจะได้รับ สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆ อีกมากมายครับ
ครับ
หลายอย่างให้มาคุยกันครับ
ครับ
ยินดีทุกเวลาครับที่ว่าง
บอกข้อมูลคุณผู้ชมหน่อยครับว่าถ้าจะมาที่สวนจิปาถะนี่มาได้ยังไงแล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ ก็ ครับก็ อยู่เยื้องสำนักงานเกษตรอำเภอเดชอุดมนะครับเลยโรงพยาบาลยุพราชที่ถนนสาย24โชคชัยเดชอุดมนะครับสวนจิปาถะ นะครับ ก็ มาแวะเยี่ยมเยียนกันได้ครับ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณสมานมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยในรายการนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคงจะเห็นแล้วนะครับถึงความสำเร็จของการบริหารจัดการพื้นที่นะครับซึ่งแม้ว่าจะมีพื้นที่ที่ไม่มากแต่ก็สามารถที่จะปลูกพืชได้หลากหลายชนิดและก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพของตัวเองอยู่ได้อย่างมีความสุขตามลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการก้าวอย่างพอเพียงของเราวันนี้นะครับผมประเทศทาระพร้อมคุณสมานมาจันทึกและทุกคนนะครับพากันมาดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงดูเรื่องความพอเพียงนะครับก้าวอย่างพอเพียงไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเทปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามรับชมครับวันนี้สวัสดีครับ
ชาวบ้านแถวๆนี้จะเอิ้นหัวหน้าสมานว่าหัวหน้านะครับ และเพิ่น เดิมที่เป็นหยังคือเอิ้นเพิ่นหัวหน้า เพิ่นเป็นนักวิชาการเกษตรนะครับประจำตำบลเมืองเดชประจำตำบลป่าโมงประจำตำบลตบหูหลายๆตำบลในอำเภอเดชนะครับ เพิ่นได้เกษียณราชการแล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดสวนน้อยๆ นะครับเอิ้นสวนจิปาถะมีเบิดซุแนวมีเกษตรกรนี่มาเบิ่งสวนเพิ่นได้หลาย นะครับเพิ่นเป็นผู้เสียสละ เพิ่นเป็นผู้อุทิศเวลาให้กับ พี่น้องประชาชนให้กับสังคม